ไอปีขายทรงนะพี่น้อง อ่ะลงมาลงอ่ะลงมามาเดินกับย่ามาเอ้ย
เออไปเออไป
อ่ะ
คิดว่า
เออ ไออันนั้น ฝอยอันนั้นนะ ฝอยยาบาท12 บาทเอาเงินสิถือแค่
ภาษาที่เรื่องของเราเป็นไง เมื่อกี้ผมเรียกว่าไม่รู้ว่าจะเย็นยังไง
นู่นนู่นพ่อหนูอยู่นู่นมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้เออทิ้งไว้ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยลูก
เอาว่านั่นนะลูก หนูกินอยู่พ่อก็กิน
<laughs> ไปเหรอพี่น้อง ยกมาไปเอาเพิ่มแล้วเราจะกลับบ้านแล้วลูกไป ไป
คิดว่า
เออ ไออันนั้น ฝอยอันนั้นนะ ฝอยยาบาท12 บาทเอาเงินสิถือแค่ อีกแล้ววันนี้ นู่นนู่นนู่นไปดูของนู่นไปดูขนมไปดูขนมดูขนมลูก ดูขนม เสียเอาแต่ลูกอมเอาไปเหรอกินบ่ล่ะ แสบอ้อนย่ามาบิ๊กสงอีกแล้วเด้อพี่น้องจ้า แสบหน่อย มีทั้งของปีกมีทั้งของไอ้ ทรงเด้อพี่น้อง ขายทรงก็มี โอเคค่ะแค่นี้ก่อน หนูจะลงเหรอลูก มันคืออย่าง แสบน้อยอ้อนมา เลยซื้อนมให้ไปเลย นู่นนู่นนู่น กล่องใหญ่สีแสบน้อยอ้อนมา เลยซื้อนมให้ไปเลย นู่นนู่นนู่น กล่องใหญ่สี อีหยังกะหลายหมด <laughs> อีหยังกะหลายหมดอีหยังกะหลายหมดจะสิกินอีหยังเลือกว่าถือกเลือกว่าถือก อ้อนย่ามาอีกแล้ววันนี้อ้อนนมเยอะแยะเลย เอานมยังให้เขา
อันนี้ก็กินเยอะว่านก็กิน
อันไหน อันนั้นนี่ไงยูโรนี่ไงนี่ บ่เห็น ไป จะเอานมใช่ไหม จะเอานมใช่ไหม เดี๋ยวเรียกให้เขามาเอาให้ มีนมเยอะแยะเลย เอานมยังให้เขา
อันนี้ก็กินเยอะว่านก็กิน
อันไหน อันนั้นนี่ไงยูโรนี่ไงนี่ไม่เอาไม่เอานั่นไม่เอาลูก ไปเอานมก่อนมา ไปเอานมหนูก่อนนู่นไปเอานมหนูตรงนู้น ได้บ่ นู่นเยอะแยะเลย โอ้ยน่ะติดได้ทายมาให้กูเบิ่งแหน่จักหน่อยก็บ่เป็น
ไม่เลย
นะคะสวัสดีค่ะ อ้อนย่ามา อีหนูเก่งจังเลยเว้ย หนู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 มานี่ก่อน เสียแม่งล้างจานกินแล้วเราก็เบื่อ ไม่รู้จะกินอะไร พนักงานหายหมดเลยไม่รู้ไปไหน มีทั้งของปีกมีทั้งของไอ้ ทรงนะพี่น้อง ขายทรงก็มี โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนมให้หน่อยครับ คนเจ็บขาหน่อยนมใส่รถให้หน่อย อ่ะจ้ะ วิ่ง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 อ่ะวิ่งวิ่งก่อนเนี่ยเออเก่ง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  เก่งจังเลยเว้ย โอ้โอ้โอ้หลบเข้าไปในรูแล้ว หลบเข้าไปในรู แสบหน่อย นมอยู่นู่นนมอยู่นู่นลูก นมอยู่นู่นเยอะแยะเลย นมอยู่นู่นวิ่ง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 อ่ะวิ่งวิ่งก่อนเนี่ยเออเก่ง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  เก่งจังเลยเว้ยโน่นเยอะแยะเลย โอ้ยน่ะติดได้ทายมาให้กูเบิ่งแหน่จักหน่อยก็บ่เป็น
ไม่เลย คิดว่า
เออ ไออันนั้น ฝอยอันนั้นนะ ฝอยยาบาท12 บาทเอาให้สิถือแค่ นี่หนูมาเอาเพื่อ หาเจอไหม มาทางนี้ อ้อนย่ามา มีทั้งของปีกมีทั้งของไอ้ ทรงนะพี่น้อง ขายทรงก็มี โอเคค่ะแค่นี้ก่อน เอาไปสองลัง นมไอ้นั่น อะไร นมวัวแดง วัวแดงรสหวาน เอามาสองลัง มีทั้งของปีกมีทั้งของไอ้ ทรงนะพี่น้อง ขายทรงก็มี โอเคค่ะแค่นี้ก่อน อ่อนมาจะได้อ่อนมาจะได้มาเพิ่งมาย่าเพิ่งมาเมื่อวานนี้เอง ไหนพนักงานอยู่ไหน อันย่ามาอีกแล้ว อันนี้เป็นยำเหลนครับพ่อ เอาไปสองลัง นมไอ้นั่น อะไร นมวัวแดง วัวแดงรสหวาน เอามาสองลัง เอาไป เอามาอันหนึ่ง โอเคจ้า ยก ไม่กลับ บิ๊กส่งมาแม่นบ้านพ่อหนูเด้ แล้ว ไม่รู้จะกินอะไร มีนมเยอะแยะเลย เอานมยังให้เขา
อันนี้เขากินเยอะว่านคือกินหมด
อันไหน อันนั้นนี่ไงยูโรนี่ไงนี่วิ่ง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 อ่ะวิ่งวิ่งก่อนเนี่ยโอ้เก่ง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  เก่งจังเลยเว้ย
กินอยู่
เออ จะให้ยาขึ้นรถน้ำบอกนะให้ยามาเบียกส่งพร้อมพี่น้องเอ้ย เออบ่ธรรมดาเด้อนี่นมให้หน่อยครับ คนเจ็บขาหน่นมใส่รถให้หน่อย อ่ะจ้ะ โอ้ยน่ะติดได้ทายมาให้กูเบิ่งแหน่จักหน่อยก็บ่เป็ด
ไม่ได้
ไปเอาเพิ่มแล้วเราจะกลับบ้านแล้วลูกไป ไป อีหนูเก่งจังเลยเว้ย หนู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 มานี่ก่อน เสียแม่งล้างจานนี่ไปเอาเพิ่มแล้วเราจะกลับบ้านแล้วลูกไป ไป อีหยังก็หลายหมด <laughs> อีหยังก็หลายหมดอีหยังก็หลายหมดจะสิกินอีหยังเลือกว่าถืกเลือกว่าถืก ป้อนย่ามาอีกแล้ววันนี้
10 บาท
เออ ไออันนั้น ฝอยอันนั้นนะ ฝอยยาบาท12 บาทเอาเงินสิถือแค่ อ่อนมาจะได้อ่อนมาจะได้มาเพิ่งมาย่าเพิ่งมาเมื่อวานนี้เอง ไหนพนักงานอยู่ไหน โอ้ยน่ะติดได้ทายมาให้กูเบิ่งแหน่จักหน่อยก็บ่เป็ด
ไม่ได้
แสบน้อยอ้อนมาเลยซื้อนมให้ไปเลย นู่นนู่นนู่น กล่องใหญ่สีแสบหน่อย นมอยู่นู่นนมอยู่นู่นลูก นมอยู่นู่นเยอะแยะเลย นมอยู่นู่นแสบหน่อย นมอยู่นู่นนมอยู่นู่นลูก นมอยู่นู่นเยอะแยะเลย นมอยู่นู่น โอ้ยน่ะติดได้ทายมาให้กูเบิ่งแหน่จักหน่อยก็บ่เป็น
ไม่ได้ถือว่า
มีสับปะรด สับปะรดก็กินแล้วกินแล้วก็ เจ็บลิ้น มันมีแต่ของเรา